รับชมคลิปนี้ไงเนี่ยผมขอฝากเพจ Kkz X2 ด้วยนะครับ ซึ่งเพจนี้เนี่ยเป็นเพจที่ผมเนี่ย stream เองนะครับ แล้วก็ยังเปิดโค้ดให้คนดูเนี่ยได้เข้ามาเล่นกันด้วยนะครับไงฝากไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพจให้ด้วยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าฮามากนะครับ เข้าไปคุยกันได้ในเพจนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับ วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ UC ราคาถูกไวปลอดภัย 100%เพียงแค่ใช้เลข ID แล้วก็ชื่อตัวละครจากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ หรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้ และในตอนนี้นะครับ Wisman Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มให้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับสำหรับลูกค้าหน้าใหม่นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่มาใหม่ลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปขอสปอนเซอร์จนได้ ผมไปดูหลายๆคนมาเขาบอกว่าโคตรเกลือกล่องเนี้ย เขาบอกว่าประมาณแบบ 30,000 UC ครับถึงจะได้ตัวก็อดซิลล่ามาประมาณ 20,000 กว่า 20,000 30,000 นะครับ แต่วันนี้เราไม่ขนาดนะครับ เราประมาณนี้แหละ 9,500 ได้แน่ๆ วันนี้ 9,500 นะครับ มาแน่ๆ บอกเลย วันนี้ก็ขอบคุณ นี่เลยนะครับ จากทางร้าน Richman Shop นั่นเองนะครับ เติมถูกเติมดีต้องทางร้าน Richman Shop นั่นเอง โปรโมชั่น Godzilla Kong นั่นเองครับ สามารถไปเติมได้ ใครที่ไม่รู้ว่าจะเติม UC กับทางร้านไหนนะครับ ร้าน Richman Shop คือคุ้มมาก มีการปลุกเสก UC ด้วยนะทุกคนเข้าใจไหม คือเขาปลุกเสก UC ให้ด้วยนะครับ ใครที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ดวงไม่ดีจริงๆอ่ะ อย่างผมเนี่ยก็ไปให้ทางร้านปลุกเสกได้นะครับ มา เฮ้ยแต่มันไม่มีเสียงกิ๊กกิ๊กอะทุกคน มันไม่มีเสียงแบบกิ๊กกิ๊กอันเนี้ยแบบเสียงกริ๊กกริ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กอะเข้าใจไหม ใช้เหรียญแรก 2,500 แพงจัดๆใช่ครับ แพงจัดๆมันไม่มีเสียงโอ้โห
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
โอ้โห ทุกคนอันแรกมาแบบ ปรับแค่สุ่มก๊อตไหมอ่ะ อ๋อ คืออันนี้มันสุ่มทุกอันใช่ไหมครับโอ้ทำไมเกลือจังอ่ะ เฮ้ย เกลือนะเนี่ย เกลือมากเลยเนี่ย 10 ครั้งต่อไปนะครับ ขอชุดก็อดซิลล่าสวยๆสักชุดหนึ่ง เพียง มา เอ้ยล่มมาล่มมาสวยสวยสวยล่มมาแล้วครับล่มมาแล้วอุ้ย buggy มา buggy ก็ซิล่ามาเอ้ยกระทะมาโอ้โหเฮ้ย โห โหก็ไม่แบบก็ไม่แย่นะเว้ยทุกคนนะครับก็ไม่แย่นะพอดีใช่ไหมครับเสียงนะ เออโหก็ไม่แย่นะเว้ยโอ้โห คือแบบ โอ้ดีงามดีงามจริงอันนี้ดีจริงเฮ้ย เฮ้ยได้มาก็หลายอย่างนะใครทำไปเล่นไปนะทำไปเล่นไปนะ บอกแล้วครับกับทางร้านลิ้นมาจอบเนี่ยปลุกเสกมาดีโอ้อันนี้อันเก่า นี่กระทะก๊อตมาแล้วนะครับแล้วก็ได้ล่มมาล่มก็อดซิลล่า เพียงเพียง ปึ๊บ โอ้ย buggy มาอีกแล้วว่ะ เออ โอ้โห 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 ปึ๊บ เอ้ยกระทะคองมากระทะคองมาเออ กระทะคองมาแล้วครับ ทำไมตกเหรียญอย่างเดียวเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมตกเหรียญอย่างเดียวเลย โอ้โหออกเหรียญอีกแล้วจริงออกแต่เหรียญ โอ้โหอุ้ยอุ้ยได้อันนี้มาว่ะทุกคนไอ้ที่ห้อยกระเป๋าก็ซิล่าอุ้ยกระทะมาอีกแล้วเอามาทำไมเนี่ย มันจะมีโอ้โห ยักคิ้ว3ทีแล้วกดยักคิ้ว3ทีแล้วกดก็มา Top up more UC เติมเพิ่มมาเหรอ เฮ้ย ได้อันนี้มานะครับเอาจริงคือแบบเอาจริงคือไอ้กล่องเนี้ยทุกคน คือไอ้กล่องเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับใครที่แบบ UC แบบน้อยๆอ่ะอย่าไปตุ้มนะเว้ยทุกคนเอาเก็บไว้ตอนที่ว่า AW มาดีกว่าผมว่าคุ้มกว่าจริง มา คือเหมือนมี10ช่องอ่ะ10ช่องออก2ช่องอ่ะทุกคนรังแกกันมากเลยพับจีอ่ะ เออโอ้โหอันนี้คือไม่ได้เลยอันนี้คือไม่ได้จริงอ่ะ โอ้โห เออ เออ <laughs> สุ่มมา10ช่องออก2ช่องอ่ะ เกินไปอ่ะนะครับไม่ได้ล็อกเลยไม่ได้ล็อกจริงๆอุ้ยโอ้โหได้อันเดิมได้อันซ้ำว่ะทุกคน จี๊ดจ๊าดเลยเปิดโค้ดวันนี้เปิดครับโอ้จี๊ดจ๊าดจริง เดี๋ยวเราแบบเรามาคุยกันก่อนไว้ทุกคนใครมีสูตรอะไรบ้างจริงสูตรอะไรมาบอกผมหน่อยนะครับใครดวงดีๆอ่ะมีสูตรอะไรมาบอกผมเลยดิ นะครับใครมีสูตรอะไรดวงดีๆบอกผมก่อนเดี๋ยวเราเลยประมาณ 3,000 เนี่ยประมาณ5ครั้งครับ 5,000 เดี๋ยว5ครั้งเดี๋ยวไปสุ่มต่อนะครับมีสูตรอะไรบอกผมเลยมาทุกคนพิมพ์สูตรมาหน่อย ใครมีสูตรบ้างโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวจริงครับมันแบบมันเกลือเกลืออย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับใครยังไม่กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ปรับเปิดแบบ600 UC อ่ะครับปรับให้สุ่ม สุ่ม2ช่องหรือนอนให้ปรับสุ่ม2ช่องของพี่กดข้ามรัวกดข้ามไม่ได้ทำใจไม่ทัน เปิดเลยครับทีเดียวได้ก๊อตยังลบเกมโหลดใหม่ทองนโม3โกครับได้แล้ว1ครับพี่หลับตาเปิดหลับตาเปิดโอ้อันนี้น่าสนอันนี้น่าสนจริง อันนี้น่าสนจริง อันนี้น่าสนนี่น่าสน หลับตาเปิดนะครับ ปุ๊บ ต้องมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยด้วยมีเฮ้ยด้วยของดีแน่ๆ ของดีแน่ๆมีเฮ้ยด้วยนะครับ อุ้ย โอ้โหเรือเหรอได้แค่เรือเหรอ อุ้ยได้กระเป๋าโอ้โหปิดตา สูตรนี้มันได้ว่ะทุกคนอุ้ยสูตรนี้มันได้ว่ะปิดตาเปิดได้ว่ะตอนเนี้ย โห เฮ้ยทำไปเล่นไปกระเป๋ากับเรือมานะครับโอ้โห ที่แท้ชอบแบบชอบเซอร์ไพรส์ก็ไม่บอกชอบเซอร์ไพรส์ก็ไม่บอก <laughs> ได้ยินเสียงหัวเราะนี่ผมรู้เลยครับจังหวะนี้ โอ้โห ล่มอุ้ยแต่ล่มมันดีนะล่มมันแปลเป็นแบบแปลมันเป็นมันล่มมันแปลเป็นไอเหรียญน่ะคือกู๊ดมากนะครับ โอ้โห นะครับแต่คงไม่มีวันนั้นน่ะ โอ้ ท้อว่ะทุกคนหุยอะไรวะน่ะ หุยโอ้โห เห็นเอฟเฟกต์แบบเห็นเอฟเฟกต์มันแบบ เห็นเอฟเฟกต์มันแบบเห็นเอฟเฟกต์ตอนท้ายมันขึ้นมาวุบอย่างนี้เลยวุบอย่างนี้เลยนึกว่าจะแบบรางวัลใหญ่ นะครับดีครับ ครั้งสุดท้ายจริงนะ ขอรอบนี้ขอ ชุดคองนะครับชุดคองหนึ่งแล้วก็ขอ <laughs> เอาชุดคองพอละชุดอะไรก็ได้เอามาเหอะขอสักชุดแหละ นะครับขอมาสักชุดมา เพียงเพียงปิดตารับความจริงไม่ได้นะครับ โอ้หัวเราะแบบนี้ผมรู้เลยหัวเราะแบบนี้รู้เลย เฮ้ยทำไมสุ่มนานจัง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน